ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นหลายวันก็ประมาณนี้ก็ถือว่าดี ถือว่าดีชื่นใจค่ะ ขอบคุณมากๆสาไม่ได้ไลฟ์ไม่รู้กี่วันแล้วบ้านเพื่อนก็ไม่ไป <laughs> ไม่ไลฟ์บ้านเพื่อนก็ไม่ไปนะ แต่สาไปหลังบ้านได้นะทุกคน พยายามไปเช็คหลังบ้านกันเนอะสาไปทุกบ้านเนอะ สาไม่ไปหน้าบ้านสาไปหลังบ้านได้คนโสดครึ่งแท่ง <laughs> ลุงวุฒิ คิดถึงลุงวุฒิอยู่นี่พี่ยองพี่ยองวาไรตีพี่ยองพี่ยองพี่ยองสวัสดีค่ะ สาพยายามไปหลังบ้านให้นะพี่ยองนะ พี่ยองประกาศสวย ขอบคุณมากมาก ขอบคุณมากมากค่ะ อายองอายองอายองรุ่นรุ่นเดียวกันเพแหละเนี่ยพี่ยองพวกเนี้ยแต่เราไม่ได้ไปมาหาสู่กันเนาะเลยเลยเลยเหมือนเหินห่างห่างหายกันนะเพื่อน ไม่ใช่ใจดำแต่ไปกันไม่ถึง <laughs> ไม่ใจดำแต่ไปไม่ถึง <laughs> ไม่รู้จะเว้นยังไงไอ้ตัว อ๋อลุงวุฒิไปสายฟุตบอลแล้วเหรอ ไม่รู้อ่ะไม่ไม่ไม่ได้ติดตามชีวิตลุงวุฒิไม่เจอเลยอ่ะเว้นไม่เจอกันเลยไม่รู้ไปอยู่ ไม่รู้ไปอยู่ช่องไหนอ่ะเดาไม่ถูกอ่ะ พี่เดาไม่ถูกลุงวุฒิอ่ะ น้องปุ๊พี่ยังพี่ยังเจอบ้างนะพี่เว้นเว้นพี่เจอนะ เมื่อวานพี่ก็เจอนะแต่พี่ไม่ลง ไปกดไลค์แล้วก็ดูอยู่พัก ไม่ขี้เกียจลงคนเยอะเขาขึ้น stream กันเยอะ และเราไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ด้วย ไม่ค่อยไม่ไม่สนิทก็ก็จะไม่ลงนะ เพราะว่า ถ้าสนิทอาจจะลง แต่ว่าก็ไปกดไลค์แล้วก็ไปชะโงกเอา ให้น้องเนาะ แล้วก็ค่อยไปหลังบ้านให้อีกทีอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้น <laughs> คนตอบคนหล่อใช่พี่สาไม่เจอแกเลยไม่เจอแกเลยไม่รู้แกไปไหน หาตัวไม่เจอ สามสิบสองดวงใจกี่ไลค์บ้านพี่สาสิบสี่ไลค์ขอบคุณมากมากขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณมากมากค่ะ สาเพิ่งตื่นไข้นะสายังไข้อยู่เป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ เจ้าบ้านไม่สบายค่ะ ใช่น้องน้องสาวเนาะลุงวุฒิเนาะคิดถึงเนาะ เดี๋ยวแกตัวลอยใหญ่หลาวพวกเราบ่นว่าคิดถึงแกลอยใหญ่ไอ้ลุงวุฒิอะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วอย่าพูดอย่าพูด <laughs> ของสา เอฟ ซี อยู่ในใจสาทุกคนเลยอยู่ในใจสาทุกคน คนที่เคยมาช่วยสาตอนตอนเก็บเวลาอยู่ในใจสาทุกคนเลย สาไม่เคยลืม ประทับใจที่สุด ประทับใจที่สุด บอกบอกแค่นี้ ความรู้สึก ความรู้สึกนั้นความพอคิดเล่นรู้สึกว่าใจใจมันฟู ไม่มีค่ะพี่ไม่ได้ขาย หนูไม่ได้ขายพี่ ความรู้สึกใจเราฟูอ่ะ เราหน้าใหม่กระโดดลงปุ๊บมี เอฟ ซี มาเฝ้าเรา มีพี่ๆน้องๆมาเฝ้าเราเฝ้าเวลาให้เราเยอะแยะหมดเลยถือว่าสุดยอดแล้วล่ะสิบสามค่ะ พูดมากๆก็ทำท่าจะไอนะเนาะเมื่อวานเมื่อวานคืนจะพูดไม่ได้ พอพูดแล้วมันจะไอไงมันพูดไม่ได้ เดี๋ยวปรับปรับปรับช่องให้ขาวหน่อยที่ตัวดำจังเลยไม่สวยเลยอะหน่อยเดียวปรับช่อง เอ้ย เออขาวงี้จะได้ เดี๋ยวจะตัดไฮไลท์หน่อย สวัสดี สี่สิบ ล้านดวงใจ สิบห้า ล้านไลค์นะคะทุกคน จากสาอาหารใต้ค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่มาบ้านสานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่นี่คือบรรยากาศตลาดเช้าสะพานยูงระนองนะคะ แนวตะเข็บชายแดนไทยพม่าจ้า เราอยู่กันสองฝั่งน้ำมาจ้ะ ไทยกับพม่าเนาะ ตามหลักและคนพื้นถิ่นคนพื้นเพนี่ต้องได้สองสามภาษานะ มันง่ายต่อการค้า แต่นี่สาภาษาพม่าสาไม่ได้เลย สาไม่ได้เลย น้องประสงค์สวัสดีค่ะ น้องสุขสันต์สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่มาบ้านสาอาหารใต้วันนี้นะคะ ทุกคน ไม่ได้พูดหลายวันรู้สึกว่ามันมันปาก <laughs>